Toyota เปิดตัว Corolla Cross ใหม่ หวังชิงตลาด SUV ไซส์เล็กคืนศึกนี้บอกเลยว่าดุเดือดแน่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง โย่สวัสดีครับพบกับผมเวลนะฮะ อดีตวิศวกรเคยทำงานที่ญี่ปุ่น แล้วก็ทำเกี่ยวรถยนต์มาก่อนนะครับ หลายๆคนก็ได้ยินข่าวว่าช่วงนี้นะฮะ ทาง Toyota เองเขาก็ซุ่มนะฮะ เตรียมจะเปิดตัว Corolla Cross ใหม่นะฮะ ซึ่งก็คือรถกลุ่มประเภท Sub Compact SUV นะฮะ หรือบางคนก็เรียก B-SUV บางคนก็เรียก CSUV นะเอาพูดง่ายๆนะก็คือรถ SUV ไซส์ย่อส่วนลงมา SUV จริงๆ แล้วเนี่ยมันก็คือ Sport Utility Vehicle นะฮะหรือรถสปอร์ตอเนกประสงค์นะครับ ถ้าพูดง่ายๆถ้าให้เห็นภาพก็คือรถที่เป็นอย่างพวก Chevrolet Captiva Honda CRV ก็คือจะเป็นลักษณะที่เป็นรถยกสูง ห้องโดยสารกว้างนะฮะแล้วก็อรรถประโยชน์ก็คือเอามาพับเบาะก็ได้ใส่ของเปิดประตูด้านหลังแล้วก็เอาของเก็บได้นะฮะแล้วก็จะบรรทุกคนทำเป็น7ที่นั่งก็ได้นะแต่มันอาจจะแคบหน่อยแต่ก็อเนกประสงค์จริงๆอะฮะแต่ด้วยว่าเจ้าตัว SUV เนี่ยก็คือด้วยความที่มันมีรูปร่างใหญ่นะเครื่องมันก็ต้องใหญ่ไปด้วยนะฮะก็ทำให้ราคาสูงนะฮะแล้วก็มันก็พูดถึงความประหยัดน้ำมันมันก็กินน้ำมันมากกว่าพวกรถ city car เนาะรถคันเล็กๆนะฮะแล้วบวกกับว่าเวลาขับในเมืองอ่ะมันไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่ฉะนั้น Sub Compact SUV นะมันก็เลยถึงมาตอบโจทย์นะผมก็เรียกว่า B-SUV แล้วกันง่ายๆนะฮะก็คือ SUV ไซส์เล็กเนี่ยมันก็เลยมาตอบโจทย์ตรงนี้มากขึ้นทีนี้ต้องบอกว่าในกลุ่ม Sub Compact SUV หรือพวก B-SUV ทั้งหลายเนี่ยเป็นกลุ่มตลาดที่เขาแข่งกันดุเดือดมากๆนะครับเมื่อย้อนกลับไป 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยรถเริ่มเข้ามาใหม่ๆเข้ามาเปิดตัวมาทำตลาดมากขึ้นแล้วก็ขายดีมากๆนะฮะเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็เบื่อรถเก๋งกันแล้วเนาะคือถ้าย้อนกลับไปประมาณ 10 ปีที่แล้วเราจะเห็นว่ารถเก๋งมันก็จะมีรถแบบไซส์กลางๆอย่างพวก Corolla Altis เนี่ยพวกเนี้ยอันนี้เป็นมาตรฐานรถอย่างรถแท็กซี่เนี่ย Corolla Altis นี่คือรถไซส์กลางๆเนาะแต่บางคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ใหญ่เกินไปอ่ะบางทีขับไปมันไม่ต้องการเครื่องที่มันใหญ่ขนาดนั้นเนาะขับไปในกรุงเทพเนี่ย100ก็เต็มที่แล้วไม่เกินเนี่ยฉะนั้นฉันไม่ต้องการเครื่องใหญ่ขนาดนั้นนะฉันต้องการความประหยัดน้ำมันฉันต้องการความสะดวกนะฉะนั้น city car ก็เลยออกมานะก็จะเป็นพวก Toyota Yaris นะฮะอันนี้ก็จะย่อส่วนลงมาก็คือรถที่มันเล็กลงมาหน่อยนะฮะทีนี้ขยับลงมาอีกนะก็จะเป็นพวกตระกูล Eco Car นะเอาเล็กๆฉันไม่ต้องการฟังก์ชันขนาดนั้นเอาแค่วิ่งได้ฟังก์ชันพื้นฐานพอมีระบบความปลอดภัยก็เป็น Eco Car เน้นประหยัดน้ำมันเน้นความคล่องตัวมากขึ้นนะแต่พอเราใช้รถเก๋งมาสักพักหนึ่งเราก็รู้สึกว่า city car เรารู้สึกว่ามันแคบนะแล้วบางทีคนตัวสูงเวลาเข้าไปนั่งในรถอ่ะคือหัวมันติดเลยนะเขาก็เลยรู้สึกว่าเออว่ะมันน่าอึดอัดเนาะน่าจะหารถที่มันใหญ่ขึ้นหน่อยนะก็เลยทำกลุ่มนี้ขึ้นมาก็คือเอารถเก๋งเนี่ยมายกสูงขึ้นนิดนึงขยายห้องโดยสารให้มันสูงขึ้นแล้วก็กว้างขึ้นนะฮะ ส่วนฝั่งท้ายก็ทำเป็น 5 ประตูเก็บของได้นะก็คือจะเป็นเจ้าตัว Sub Compact SUV หรือ B-SUV มันก็เลยเกิดขึ้นมาก็เป็นความต้องการนะครับมันก็เลยทำให้คนอยากจะมาใช้เนาะเพราะว่าเวลาเราจะมีรถสักคันหนึ่งเนี่ยเราก็อยากจะได้รถที่มันแบบสามารถทำประโยชน์ได้หลากหลายวัตถุประสงค์เนาะเหมือนอย่างกระบะ4ประตูในบ้านเรามันทำไมถึงขายดีเพราะว่ามันเป็นรถอเนกประสงค์ไปแล้วนะจะบรรทุกคนก็ได้นะพาที่บ้านไปเที่ยวก็ได้ขนของทำธุรกิจก็ได้แต่ว่าบางคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยรถกระบะมันไม่จำเป็นขนาดนั้นนะมันอยู่ในเมืองมันเราไม่ต้องการบรรทุกของอะไรขนาดนั้นนะผู้หญิงขับตัวเล็กๆนะจะไปขับกระบะได้ยังไงก็มาขับ Compact SUV ดีกว่านะฮะทีนี้นะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับเจ้าตัวรถ Sub Compact SUV นะว่ามันคือรถอะไรกันแน่นะครับ Sub Compact SUV นะถ้าเรียกกลุ่มนี้จริงๆเขาเรียกกลุ่มรถ CUV นะก็คือ Crossover Utility Vehicle นะฮะก็คือรถที่อยู่ระหว่างรถเก๋งนะ Passenger Car กับรถ SUV นะอันนี้อยู่ตรงกลางก็คือเอาความโดดเด่นเฉพาะของ SUV นะข้อดี SUV กับความนุ่มแบบเก๋งแล้วก็เครื่องยนต์ไซส์แบบเก๋งเนี่ยมา mix กันคนละครึ่งทางนะก็คือเป็นลูกครึ่งนี่เองก็เรียก SUV Crossover นะฮะแต่ทีนี้ไอ้ที่เขาเรียกว่า B-SUV CSUV เนี่ยเขาดูจากอะไรจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราแบ่งประเภทรถเนี่ยทางต่างประเทศเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นกลุ่มนะเป็นกลุ่ม A กลุ่ม B กลุ่ม C กลุ่ม D เนาะถ้า B-SUV ก็หมายความว่าเอารถกลุ่ม B เนี่ยมาทำเป็น SUV นะมาขยายห้องโดยสารให้มากขึ้นเอาข้อดี SUV มาบวกใส่เข้าไปนะฮะเขาก็เลยเรียก B-SUV มาเริ่มจากกลุ่มแรกนะกลุ่ม A นะหรือ A segment นะกลุ่ม A เนี่ยก็คือจะเป็นรถพวก Eco Car นะฮะ Eco Car ก็พวกรถที่แบบว่าเน้นฟังก์ชันพื้นฐานเครื่องเล็กๆไม่เน้นออปชั่นหรูหราก็คือขับได้ปลอดภัยมีเครื่องยนต์มีล้อพอแล้วนะครับอันนี้คือพวก Eco Car เน้นประหยัดน้ำมันนะครับกลุ่มนี้ก็จะเป็นพวก Nissan March Mitsubishi Mirage นะอันนี้ก็จะเป็นกลุ่ม A segment นะฮะทีนี้อย่างกลุ่ม B ที่เราสนใจ B SUV เนี่ยกลุ่ม B ก็จะเป็นพวก City Car ทั้งหลายนะครับอันนี้ก็จะใหญ่กว่า Eco Car ขึ้นมาหน่อยนะก็คือเป็นรถที่วิ่งในเมืองอย่าง Honda City Toyota Vios แล้วก็อย่างพวก Mazda 2 ทีนี้มากลุ่ม C นะกลุ่ม C ก็คือจะเป็นรถที่ไซส์กลางก็คือไซส์ที่เอามาทำแท็กซี่นั่นแหละนะฮะ C SUV ก็คือเอารถที่มีขนาดเครื่องใหญ่กว่าพวก City Car เนี่ยแล้วก็ห้องโดยสารตัวรถเนี่ยตัวถังเนี่ยจะใหญ่กว่าเอามาทำเป็น SUV นะฮะ อย่างพวก Toyota Altis Honda Civic นะฮะอันเนี้ยพวกนี้ก็จะเป็นกลุ่ม C นะฮะแล้วก็กลุ่ม D กลุ่ม D ก็จะเป็นรถโดยสารที่ใหญ่ขึ้นนะเพิ่มออปชันเพิ่มเครื่องให้ใหญ่ขึ้นนะเพิ่มสิ่งอำนวยความสะดวกเข้าไปนะก็จะเป็นตัวท็อปมากขึ้นนะพูดง่ายๆถ้าอย่างเป็นพวกกลุ่ม Toyota Toyota เองก็จะเป็นตัว Toyota Camry นะฮะ Honda Accord นะฮะ Nissan Teana นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว D segment นะฮะแล้วก็ใหญ่ขึ้นตามลำดับนะฮะฉะนั้นคำว่า B-SUV นะก็คือเอารถเล็กๆ City Car นะที่แบบวิ่งในเมืองเนี่ยมาทำให้เป็น SUV นะเอามายกสูงแล้วก็ทำห้องโดยสารให้ใหญ่ขึ้นเรามาดูราคาของเจ้าตัว B-SUV กันบ้างว่ามันมีตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะฮะก็ที่ผมไปดูมามันมีตั้งแต่ราคา 600,000 ถึงล้านต้นๆเลยนะ อย่างกลุ่ม 6 ถึง 8 แสนเนี่ยที่ผมไปดูมาก็ยังมีพวก Honda BRV แล้วก็เจ้าตัว MG ZS นะคือ MG ZS นี่ถือว่าเป็นม้ามืดมากๆเลยนะคือตั้งแต่ MG เอารถมาขายนะไอ้เจ้าตัว MG ZS ขายดีที่สุดนะเพราะด้วยราคาที่มันไม่แรงนะแล้วมันได้อารมณ์เหมือน SUV เนาะแล้วรูปลักษณ์มันถือว่าได้นะออปชั่นก็ถือว่ามาค่อนข้างจัดเต็มนะคือเอาไปจอดเนี่ยข้างๆกับ BMW X1 นะคือไล่ๆกันเนี่ยคือแม่งดูมีความละม้ายคล้ายคลึงกันมากนะคนมันก็รู้สึกโหรูปโฉมแม่งดูแบบไฮโซนะแต่ราคาแบบไม่แพงเอื้อมได้นะคนก็เลยไปเล่นกันเยอะนะก็ถือว่าเป็นตัวสร้างยอดให้ MG ค่อนข้างเป็นกอบเป็นกำนะทีนี้มาพูดถึงล้านต้นๆบ้างนะมันมีอะไรบ้างก็จะมีเจ้าพวก Toyota CHR นะครับ Honda HRV นะฮะแล้วก็ Mazda CX-3 นะครับมีคนก็งงว่าเอ้าก็ Toyota มีอยู่แล้วนี่ SUV เนี่ย B-SUV ก็อย่างพวก CHR Hybrid ด้วยซ้ำนะทำไมถึงมาทำตัว Corolla Cross ขึ้นมาแข่งอีกเจ้าตัว Corolla Cross นะก็เป็นตัวหนึ่งนะที่ Toyota หวังว่าจะมาช่วยชิงตลาดในกลุ่มของ B-SUV นะไหนๆก็เห็นคู่แข่งอย่าง Honda นะมีอยู่แล้วมี Honda HRV แล้วก็มี BRV นะมาแข่งชิงตลาดนะไหนๆเรามี CHR อย่างเดียวมันไม่พอเพิ่มอีกสักตัวจะเป็นไรนะฮะก็เลยเอาตัว Corolla Cross มาแข่งนะซึ่งเจ้าตัว Corolla Cross เนี่ยก็พัฒนามาจากโครงสร้างของตัว Corolla เนาะเอามายกสูงนะแล้วก็เครื่องมีขนาด 1.8 ใหญ่ขึ้นเป็นไฮบริดด้วยนะแล้วก็มีห้องโดยสารที่กว้างใหญ่นะใหญ่กว่าเจ้าตัว CHR นะแต่จะเล็กกว่าเจ้าตัว RAV4 ที่เป็น SUV นะคือปีนี้ Toyota ก็เล็งเห็นแล้วว่ามันมีคู่แข่งหน้าใหม่ๆที่เข้ามาแข่งในกลุ่มนี้นะก็อย่างเจ้าตัว Suzuki XL7 นะฮะที่เพิ่งจะมาเข้ามาจากอินโดนีเซียนะฮะเพื่อนบ้านเราเนี่ยประกอบที่นั่นแล้วก็เอาเข้ามาแข่งขายนะซึ่งราคาขายในกลุ่มนี้นะก็คือจะอยู่ประมาณ 800,000 นะฮะเป็นเครื่อง 1.5 เบนซินนะฮะแล้วก็สามารถต่อเป็น 7 ที่นั่งก็ได้นะเหมือนอย่างเจ้าตัว Mitsubishi Xpander นะ Suzuki ปกติไม่ค่อยทำตลาดนะพอเห็นตลาดนี้มันมีความเป็นไปได้แบบมันแข่งกันมันมีความต้องการเนี่ยเขาก็เลยเข้ามาแข่งด้วยนะซึ่งเขาก็มั่นใจว่าราคา 800,000 กว่าน่าจะชิงตลาดได้บ้างนะแล้วก็อีกเจ้าหนึ่งนะที่แบบมานะฮะมาแบบว่างงๆเหมือนกันนะเพราะหายเงียบไปนานนะอย่างแบรนด์ที่มาจากฝั่งยุโรปก็คือเจ้าตัวเปอร์โยนะหรือแบรนด์ของฝรั่งเศสนะครับก็จะเอาตัวนี้มาแข่งก็คือเจ้าตัว 2008 นะฮะเปอร์โยเป็นเครื่อง 1.2 เบนซินเทอร์โบอีกต่างหากนะครับเห็นรูปทรงคือสวยมากนะดีไซน์แม่งแบบดูคล้ายๆ Land Rover นิดๆนะไฟแบบเป็นช่องๆ LED ถ้าใครเห็นนะคือสวยมากนะราคาอยู่ประมาณล้านต้นๆเหมือนกันนะฮะแต่ว่ามันจะได้สิทธิเรื่องของภาษีที่ถูกลงเพราะว่าเครื่องมันเล็กเนาะก็ถือว่าเอามาแข่งในกลุ่มของ B-SUV เนาะที่เป็นกลุ่มล้านต้นๆเนี่ยน่าจะแข่งได้อยู่นะครับและอีกเหตุผลหนึ่งนะที่ทาง Toyota ต้องรีบเปิดตัว Corolla Cross นะก็เพราะว่าถ้าดูยอดขายเนี่ย Toyota เนี่ยไม่ติดท็อป 3 แล้วนะฮะเพราะมันมีแบรนด์ที่แบบมาแรงและขายดีมากๆนะเรามาดูยอดขายกันดีกว่านะว่าเบอร์ 1 จะเป็นใครแต่ เบอร์ 1 นะฮะโอ้โหมามืดนะฮะตามคาดจริงๆนะก็คือเจ้าตัว MG ZS นี่เองนะฮะ แล้วก็อยากจะบอกว่าเขาเพิ่งจะไป Minor Change มาเมื่อช่วงเดือนมีนาที่ผ่านมานี่เองนะฮะ คือทำให้ลุคมันดูสปอร์ตขึ้น ล้ำขึ้นนะฮะ แล้วเพิ่มออปชันเข้าไปเพิ่มอีก 10,000 บาทนะฮะ ขายไป 614 คันนะครับ เบอร์ 2 นะครับ ก็คือเจ้าตัว Mazda CX-30 นะฮะที่สำคัญเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อเดือนพฤษภาที่ผ่านมาเองนะฮะ ยอดขายขายไปแล้ว 380 กว่าคันโหว้าวมากเลยนะ คือมันสวยจริงนะ CX-30 นะ เห็นแล้วแบบว้าว มีแต่คนอยากได้นะ เพื่อนๆ ผมอยากได้นะ อันดับ 3 นะครับ ก็คือ Honda HRV นะ คือก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ย 2019 เนี่ย Honda HRV เป็นเบอร์หนึ่งนะที่ขายใน segment นี้ได้นะ ใครๆก็ชอบ ใครๆก็อยากได้เนาะ เท่าที่ถามเพื่อนๆผู้หญิงมานะเขาบอกเนี่ยอยากได้นะอยากได้ HRV นะฮะ แต่ราคามันล้านต้นๆนะฮะ อันดับ 4 ครับก็เป็น Toyota CHR นะฮะ อันดับ 5 ก็เป็น Mazda CX-3 ที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้นะฮะ ก็จะเห็นแหละว่าโอ้โหตลาดนี้แข่งกันมากนะ นี่ยังไม่รวมนิสสันคลิกนะ ที่เปิดตัวไปแล้วแต่ยังไม่ได้ขายนะ ยังไม่รู้ว่าถ้าขายจริงแล้วเนี่ย แต่กระแสก็ถือว่าตอบรับดีเพราะว่าเอาตัวชูโรงอย่าง e-power เข้ามานะ มาชูโรงว่าเอ้ย ใช้ระบบไฟฟ้าในการขับเคลื่อนนะเว้ย ก็ต้องมาดูกันนะว่าปีนี้เนี่ยตลาด B-SUV จะคึกคักขนาดไหน แล้ว Toyota จะเข้าไปชิงตลาดกลับมาได้ไหมโอ้โหอันนี้ต้องมาดูกันนะว่ามันจะสนุกขนาดไหนนะ ก็เป็นว่าเราเป็นผู้บริโภคเนาะ การที่แบรนด์ใหญ่ๆออกมาแข่งกันนะ มันก็จะทำให้เรามีตัวเลือกในการเลือกรถมากขึ้นนะครับ ถ้าใครชอบนะก็ลองไปดูนะส่วนตัวเวลาจะซื้อรถเนี่ยผมก็จะดูไลฟ์สไตล์เป็นหลักนะ อย่างเพื่อนผมก็จะถามว่าจะซื้อรถซื้อยี่ห้ออะไรดีนะ ก็ต้องถามแบบว่าไลฟ์สไตล์เป็นไง ถ้าขับใกล้ๆก็ไม่ต้องเอาเครื่องใหญ่มากนะถ้าจะซื้อแบบนี้นะ เอาราคาที่เรารับได้ผ่อนไหวเติมน้ำมันได้ก็พอนะดูแลซ่อมบำรุงว่าซื้อรถมันไม่ได้แค่ผ่อนรถอย่างเดียวมันต้องดูเรื่องของการซ่อมบำรุงด้วยนะแล้วก็เรื่องของศูนย์นะฮะก็เอาเป็นว่านะฮะในกลุ่ม B-SUV นะก็มาอัปเดตเล่าให้ฟังว่าเป็นตลาดที่ดุเดือดที่เราไม่ควรมองข้ามนะใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะฮะก็อย่าลืมนะครับใครดูนะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสับกระดิ่งให้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวไว้เจอกันอัปเดตในคลิปหน้านะครับ